สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับสุดยอดตำนาน เรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกัน วันนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องราว เรื่องอภินิหารปาฏิหาริย์คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม ตอนที่สอง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมตอนต่อไปนะครับ มีคำถามหรืออยากให้ผมเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับ เรื่องอภินิหารปาฏิหาริย์คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม เป็นหนึ่งในอุบาสิกาผู้ทรงศีล และเปี่ยมด้วยบารมีในพระพุทธศาสนา ผู้มีชื่อเสียงในด้านการปฏิบัติธรรม และพลังจิตที่สร้างปาฏิหาริย์มากมายในประเทศไทย ซึ่งได้รับการเคารพอย่างสูงในฐานะนักปฏิบัติธรรม และผู้มีพลังจิตอันน่าอัศจรรย์ ท่านบรรลุอภิญญาห้าอย่างรวมถึงได้รับอิทธิปาฏิหาริย์ เช่นการรู้อดีตอนาคต การรู้วาระจิตผู้อื่น และการหายตัว ชีวิตของท่านเป็นตัวอย่างของความเพียรศรัทธา และความเมตตาที่นำพาผู้คนให้พบหนทางแห่งธรรมะต่อไปนี้เป็นเรื่องราวอภินิหารของท่าน เรื่องต่อไป การช่วยคนถูกหวยเจ็ดงวดติด เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย บริเวณชุมชนใกล้วัดสัมพันธวงศ์ ในสมัยนั้นการซื้อสลากกินแบ่งหรือหวย เป็นที่นิยมในหมู่ชาวบ้าน เพราะเป็นหนทางหนึ่งที่ผู้คนหวังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากความยากจน ในชุมชนย่านบางรัก มีหญิงวัยกลางคนชื่อนางจันอายุราว สี่สิบ ปี เธอเป็นแม่ค้าขายของชำเล็กๆ ในตลาดที่มีรายได้เพียงน้อยนิด ชีวิตของนางจันเต็มไปด้วยความยากลำบาก เธอต้องเลี้ยงลูกสามคนเพียงลำพังหลังจากสามีเสียชีวิต และยังมีหนี้สิน จากการยืมเงินเพื่อรักษาพยาบาลสามี นางจันมักซื้อหวยทุกงวดด้วยความหวังว่าจะได้เงินก้อนโต เพื่อปลดหนี้และเลี้ยงดูลูกๆแต่ไม่เคยถูกเลยสักครั้ง จนวันหนึ่ง เธอได้ยินจากเพื่อนบ้านเกี่ยวกับกิตติศัพท์ของคุณแม่บุญเรือนที่วัดสัมพันธวงศ์ เพื่อนบ้านเล่าว่าท่านมีพลังจิตที่สามารถช่วยเหลือผู้คนในยามทุกข์ยาก และบางครั้งยังช่วยให้ผู้ศรัทธาได้รับโชคลาภ นางจันตัดสินใจเดินทางไปที่วัดด้วยความหวังสุดท้าย เธอนำดอกไม้ธูปเทียนและผลไม้เล็กน้อยไปถวายตามประเพณี เมื่อมาถึงกุฏิของคุณแม่บุญเรือน นางจันก้มลงกราบสามครั้ง และเล่าถึงความทุกข์ในชีวิตของเธอด้วยน้ำตาคลอ เธอกล่าวว่า คุณแม่ขาลูกมีหนี้สินมากมาย ลูกค้าขายของชำก็ได้เงินไม่พอเลี้ยงลูก ลูกซื้อหวยทุกงวดแต่ไม่เคยถูกเลย ขอคุณแม่เมตตาชี้ทางให้ลูกมีโชคลาภบ้าง เพื่อลูกจะได้ปลดหนี้และเลี้ยงลูกให้ดีขึ้น คุณแม่บุญเรือนมองนางจันด้วยสายตาที่เปี่ยม ด้วยความเมตตา ท่านนิ่งเงียบครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มและกล่าวว่า โชคลาภมิได้มาโดยบังเอิญ แต่มาจากใจที่บริสุทธิ์และการกระทำที่ตั้งมั่นในความดี ข้าจะช่วยเจ้าแต่จงสัญญาว่าจะใช้โชคลาภนั้นให้เกิดประโยชน์และไม่ลืมทำบุญ จากนั้นคุณแม่บุญเรือนหลับตาลงและเข้าสมาธิ นางจันที่นั่งรอรู้สึกถึงความสงบที่แผ่ออกมาจากตัวท่าน หลังจากนั้นคุณแม่บุญเรือนลืมตาขึ้นและกล่าวว่า จงไปซื้อหวยงวดนี้และตั้งจิตอธิษฐานถึงพระพุทธเจ้า สวดมนต์บทรัตนสูตรก่อนซื้อ และเมื่อได้โชคลาภจงแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญและช่วยเหลือผู้อื่น คุณแม่บุญเรือนยังบอกเลขสามตัวให้แก่นางจันโดยไม่ระบุชัดเจนว่าเป็นเลขอะไร แต่บอกว่าจงเลือกเลขที่เจ้ารู้สึกผูกพันในใจ นางจันจดจำคำแนะนำของท่าน และรู้สึกถึงความหวังที่พุ่งขึ้นในใจ เมื่อถึงวันซื้อหวย นางจันทำตามคำแนะนำของท่านอย่างเคร่งครัด เธอสวดมนต์บทรัตนสูตร และตั้งจิตอธิษฐาน จากนั้นเลือกซื้อหวยที่มีเลขท้ายสามตัวที่เธอรู้สึกผูกพัน ซึ่งตรงกับเลขที่คุณแม่บุญเรือนบอกเป็นใน เมื่อถึงวันออกสลาก นางจันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อพบว่าหวยที่เธอซื้อถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว เธอได้เงินรางวัลจำนวนหนึ่งที่มากพอจะช่วยจ่ายหนี้ส่วนหนึ่ง และซื้อของใช้ให้ลูกๆ นางจันดีใจจนน้ำตาไหล เธอรีบไปที่วัดเพื่อกราบขอบคุณคุณแม่บุญเรือน และถวายผลไม้เพิ่มเติม คุณแม่บุญเรือนยิ้มและกล่าวว่า โชคลาภนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น จงทำตามที่สัญญาและกลับมาอีกในงวดหน้า นางจันสัญญาว่าจะทำบุญและช่วยเหลือผู้อื่น เธอแบ่งเงินรางวัลส่วนหนึ่งไปถวายวัดและซื้ออาหารให้เด็กกำพร้าในชุมชน ในงวดต่อมา นางจันกลับไปที่วัดอีกครั้ง คุณแม่บุญเรือนให้คำแนะนำเช่นเดิม โดยบอกให้สวดมนต์และตั้งจิตอธิษฐาน นางจันซื้อหวยด้วยเลขที่รู้สึกผูกพัน และอีกครั้งที่เธอถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำๆถึงเจ็ดงวดติดต่อกัน นางจันถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวทุกงวดที่เธอไปขอพรจากคุณแม่บุญเรือน เงินรางวัลที่เธอได้ช่วยให้เธอปลดหนี้ทั้งหมด ซ่อมแซมบ้านที่ทรุดโทรม และส่งลูกๆไปโรงเรียนได้อย่างไม่ขัดสน นางจันยังคงทำตามคำสัญญา โดยแบ่งเงินไปทำบุญที่วัด บริจาคให้โรงเรียนในชุมชน และช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ยากจน ชาวบ้านในย่านบางรักเริ่มพูดถึงแม่ค้าจันผู้โชคดี และหลายคนเดินทางไปที่วัดเพื่อขอพรจากคุณแม่บุญเรือน โดยหวังว่าจะได้รับโชคลาภเช่นเดียวกัน เรื่องต่อไป พระพุทโธน้อยและพลังปกป้อง ในช่วงที่คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านเป็นที่รู้จักในฐานะนักบวชหญิงผู้ทรงศีล และมีพลังจิตอันน่าอัศจรรย์ หนึ่งในเรื่องเล่าอภินิหารที่ได้รับการกล่าวขานอย่างกว้างขวางในหมู่ศิษย์และผู้ศรัทธาคือ พระพุทโธน้อยและพลังปกป้อง ซึ่งเกี่ยวข้องกับพระเครื่องขนาดเล็กที่ท่านสร้างขึ้น และเชื่อกันว่ามีพลังศักดิ์สิทธิ์ในการปกป้องผู้ที่พกพาจากภัยอันตราย เรื่องเล่านี้แสดงถึงบารมีของท่านที่ถ่ายทอดผ่านวัตถุมงคล และความเมตตาที่ท่านมีต่อผู้ศรัทธา เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง บริเวณชุมชนใกล้วัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นที่พำนักของคุณแม่บุญเรือนในช่วงบั้นปลายชีวิตในสมัยนั้น คุณแม่บุญเรือนได้สร้างพระพุทโธน้อย ซึ่งเป็นพระเครื่องขนาดเล็ก รูปทรงคล้ายพระพุทธรูป นั่งสมาธิ ทำจากวัสดุเช่น ดินเผาและผงสมุนไพร ผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ พระพุทโธน้อยนี้ได้รับการอธิษฐานจิตจากท่านด้วยความตั้งใจ เพื่อให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและปกป้องผู้ศรัทธาจากภัยอันตราย ท่านมักมอบพระพุทโธน้อย ให้แก่ศิษย์และผู้ที่มากราบนมัสการโดยไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทนใดๆ ในชุมชนย่านบางรักมีชายหนุ่มชื่อนายสมชายอายุราว ยี่สิบแปด ปี เขาเป็นคนขับรถสามล้อรับจ้าง ซึ่งในสมัยนั้นเป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตราย เพราะต้องขับขี่บนถนนที่แออัด และเต็มไปด้วยรถยนต์ที่ขับเร็ว นายสมชายเป็นคนขยันและซื่อสัตย์ แต่ชีวิตของเขาต้องเผชิญกับความยากลำบาก เพราะต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวที่มีลูกเล็กๆสองคน วันหนึ่งเขาได้ยินจากเพื่อนบ้านเกี่ยวกับกิตติศัพท์ของพระพุทโธน้อย ที่คุณแม่บุญเรือนมอบให้ และตัดสินใจไปที่วัดสัมพันธวงศ์เพื่อขอรับพระเครื่องจากท่าน เมื่อมาถึงกุฏิของคุณแม่บุญเรือน นายสมชายก้มลงกราบสามครั้ง และเล่าถึงชีวิตของเขาด้วยความถ่อมตน เขากล่าวว่า คุณแม่ครับลูกทำงานขับสามล้อทุกวัน ต้องเจอทั้งรถใหญ่และคนขับที่ใจร้อน ลูกกลัวว่าจะเกิดอันตราย ขอคุณแม่เมตตาให้ของขลังที่ปกป้องลูกได้ด้วยเถิด คุณแม่บุญเรือนมองนายสมชายด้วยสายตาที่เปี่ยม ด้วยความเมตตา ท่านยิ้มและกล่าวว่า ของขลังที่แท้จริงคือใจที่บริสุทธิ์และศรัทธาในความดี แต่ข้าจะให้สิ่งที่เจ้าใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจ จากนั้นท่านหยิบพระพุทโธน้อยจากกล่องไม้เล็กๆข้างตัว และอธิษฐานจิตให้โดยหลับตาลง สวดมนต์บทพระปริตรด้วยน้ำเสียงที่สงบและหนักแน่น หลังจากอธิษฐานจิตเสร็จ คุณแม่บุญเรือนมอบพระพุทโธน้อยให้แก่นายสมชาย พร้อมกล่าวว่าจงพกพระนี้ไว้ติดตัวทุกวัน และตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธเจ้าและความดี เมื่อเจอภัยอันตราย ให้สวดมนต์บทพุทโธ หรือบทใดก็ได้ที่เจ้ารู้สึกผูกพัน แล้วจงตั้งใจทำความดีต่อไป นายสมชายรับพระพุทโธน้อยด้วยความปลื้มปิติ เขานำพระเครื่องใส่ในถุงผ้าขนาดเล็ก และแขวนไว้ที่คอ โดยสัญญากับตัวเองว่าจะปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านอย่างเคร่งครัด หลายเดือนต่อมาในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก นายสมชายกำลังขับสามล้อกลับบ้าน หลังจากทำงานทั้งวัน ถนนเปียกและลื่นทำให้การขับขี่เป็นไปด้วยความยากลำบาก ขณะที่เขากำลังเลี้ยวเข้าซอยแคบๆ รถยนต์คันหนึ่งที่ขับมาด้วยความเร็วสูงพุ่งตรงมาจากทางตรง นายสมชายไม่มีเวลาเบี่ยงรถหลบ เขารู้สึกถึงความกลัวที่พุ่งขึ้นในใจ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น เขานึกถึงพระพุทโธน้อยที่แขวนอยู่ที่คอ และร้องในใจว่า คุณแม่บุญเรือนขอให้ลูกปลอดภัยด้วย พร้อมสวดบทพุทโธ ซ้ำๆในใจ สิ่งที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้น รถยนต์คันนั้นหยุดกระทันหันเพียงไม่กี่เมตร ก่อนถึงสามล้อของนายสมชาย โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน คนขับรถยนต์ลงจากรถด้วยสีหน้าสับสน และบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างบังคับให้เขาเหยียบเบรก ทั้งที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะหยุด นายสมชายตัวสั่น ด้วยความตกใจ แต่ก็รู้สึกขอบคุณที่รอดพ้นจากอุบัติเหตุร้ายแรง เขาสัมผัสพระพุทโธน้อยที่คอ และเชื่อว่านี่คือพลังปกป้องจากบารมีของคุณแม่บุญเรือน ข่าวการรอดชีวิตของนายสมชายแพร่กระจายไปในชุมชนบางรัก และย่านใกล้เคียงอย่างรวดเร็ว ผู้คนเริ่มเรียกพระพุทโธน้อยว่า พระปกป้องแห่งคุณแม่บุญเรือน และหลายคนเดินทางมาที่วัดเพื่อขอรับพระเครื่องจากท่าน บางคนนำพระพุทโธน้อยไปพกติดตัวขณะเดินทางไกล บางคนให้ลูกหลานพกเพื่อความปลอดภัย และบางคนเชื่อว่าพระนี้ช่วยปกป้องจากอันตรายที่มองไม่เห็น เช่นคุณไสยหรือสิ่งลี้ลับ ศิษย์เล่าว่าคุณแม่บุญเรือนไม่เคยปฏิเสธ ผู้ที่มาด้วยศรัทธา ท่านมักอธิษฐานจิตให้พระพุทโธน้อยทุกองค์ด้วยความตั้งใจ และแนะนำให้ทุกคนสวดมนต์และทำความดีควบคู่ไปด้วย เรื่องเล่านี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่กรณีของนายสมชาย ในช่วงเวลาต่อมามีผู้คนเล่าถึงประสบการณ์อื่นๆ ที่พระพุทโธน้อยช่วยปกป้องพวกเขาจากภัยอันตราย เช่นชายหนุ่มที่รอดจากอุบัติเหตุเรือล่มขณะข้ามแม่น้ำ หรือหญิงสาวที่รอดจากการถูกโจรปล้นขณะเดินทางคนเดียว ทุกครั้งที่เรื่องเล่านี้ถูกเล่าต่อ ชื่อของคุณแม่บุญเรือนก็ถูกกล่าวถึงด้วยความเคารพและศรัทธา พระพุทโธน้อยกลายเป็นสัญลักษณ์ของบารมี และความเมตตาของท่าน และได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมพระเครื่องในเวลาต่อมา เรื่องต่อไป การหยั่งรู้วันมรณภาพ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของชีวิตคุณแม่บุญเรือน ท่านมีอายุได้ เจ็ดสิบ ปีและยังคงพำนักอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านใช้เป็นที่พักและเผยแพร่ธรรมมาในช่วงบั้นปลายชีวิต แม้ว่าร่างกายของท่านจะเริ่มอ่อนแอลงตามวัย แต่จิตใจของท่านยังคงเปี่ยมด้วยความสงบและเมตตา ศิษย์ใกล้ชิดเล่าว่าคุณแม่บุญเรือนมักพูดถึงความตายอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่มีความกลัวหรือความยึดติด ท่านเคยกล่าวว่าความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านของกายนี้ไปสู่ภพใหม่ ผู้ที่มีสติย่อมพร้อมเสมอ ในช่วงเช้าของวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งเป็นวันก่อนที่ท่านจะละสังขาร คุณแม่บุญเรือนเรียกศิษย์ใกล้ชิดสองคนมาพบที่กุฏิของท่าน ศิษย์ทั้งสองคือ แม่ชีสมจิตและนายบุญส่ง ซึ่งเป็นผู้ที่คอยดูแลและรับใช้ท่านอย่างใกล้ชิด คุณแม่บุญเรือน นั่งอยู่ในท่าสมาธิ สีหน้าของท่านสงบและเปี่ยมด้วยความเมตตา ท่านมองไปที่เรือนนาฬิกาใหญ่สองเรือนที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัด ซึ่งส่งเสียงดังทุกชั่วโมงท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่หนักแน่นว่า นาฬิกาเรือนนั้นดังเหลือเกินหนวกหูนัก จงไปหยุดมันเสียให้มันหยุดที่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ศิษย์ทั้งสองรู้สึกแปลกใจ เพราะนาฬิกาเหล่านั้นเป็นสิ่งที่วัดใช้ในการบอกเวลา และไม่เคยมีใครหยุดมันมาก่อน แต่ด้วยความเคารพและเชื่อฟังในคำสั่งของท่าน พวกเขาจึงรีบไปหยุดนาฬิกาทั้งสองเรือนตามที่ท่านสั่ง โดยตั้งเข็มนาฬิกาให้หยุดที่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามคำบอก เมื่อกลับมารายงาน คุณแม่บุญเรือนเพียงยิ้มและพยักหน้าเล็กน้อย โดยไม่ให้คำอธิบายใดๆเพิ่มเติม ในวันรุ่งขึ้นวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด คุณแม่บุญเรือนตื่นขึ้นในตอนเช้าตรู่ตามปกติ ท่านปฏิบัติภารกิจประจำวัน เช่นการสวดมนต์และนั่งสมาธิ ราวกับไม่มีอะไรผิดปกติ ศิษย์เล่าว่าท่านมีสีหน้าที่สงบและเปี่ยมด้วยความสุขยิ่งกว่าทุกวัน ราวกับท่านกำลังเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญ ในช่วงสายของวันนั้น คุณแม่บุญเรือนขอให้ศิษย์จัดเตรียมสถานที่ในกุฏิให้เรียบร้อย และให้ทุกคนออกไปจากห้อง เพื่อให้ท่านได้อยู่ตามลำพัง เมื่อถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ศิษย์ที่เฝ้าอยู่ด้านนอกกุฏิได้ยินเสียงเงียบสงัดจากภายใน พวกเขารู้สึกถึงความผิดปกติจึงเข้าไปตรวจดู พบว่าคุณแม่บุญเรือนนั่งอยู่ในท่าสมาธิ ร่างกายของท่านนิ่งสนิท และใบหน้าของท่านมีรอยยิ้มอันสงบ ศิษย์ตระหนักทันทีว่าท่านได้ละสังขารแล้ว เมื่อตรวจสอบเวลาพบว่าเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ซึ่งใกล้เคียงกับเวลาที่ท่านสั่งให้หยุดนาฬิกาไว้ที่ สิบเอ็ดนาฬิกาอย่างน่าอัศจรรย์ ข่าวการละสังขารของคุณแม่บุญเรือนแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผู้ศรัทธาและศิษย์จากทั่วสารทิศเดินทางมาร่วมพิธีศพของท่าน เรื่องราวการหยุดนาฬิกาและการหยั่งรู้วันมรณภาพ กลายเป็นที่เล่าขานในหมู่ผู้คน ผู้ศรัทธาเชื่อว่าการที่ท่านสั่งให้หยุดนาฬิกา เป็นสัญลักษณ์ของการที่ท่านรู้ล่วงหน้าถึงเวลาการจากไป และเป็นการแสดงถึงพลังจิตที่สามารถควบคุม และรับรู้ถึงเหตุการณ์แห่งอนาคตได้อย่างแม่นยำ เรื่องต่อไป การช่วยผู้ถูกรถชนด้วยพลังจิต เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่ย่านบางรักใกล้วัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ในสมัยนั้นถนนในกรุงเทพเริ่มมีรถยนต์และรถรางมากขึ้น แต่การจราจรยังไม่เป็นระบบ ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง วันหนึ่งในช่วงบ่ายของวันที่มีผู้คนพลุกพล่าน มีเด็กชายวัย สิบสอง ปีชื่อหนูน้อยสุข ชาวบ้านเรียกเขาว่าหนูสุขเขาเป็นลูกชายของแม่ค้าขายข้าวแกงในตลาดบางรัก ขณะที่หนูสุขกำลังวิ่งข้ามถนนเพื่อไปซื้อของให้แม่ เขาถูกรถยนต์ที่วิ่งมาด้วยความเร็วพุ่งชนเข้าอย่างจัง แรงกระแทกทำให้หนูสุขล้มลงและหมดสติทันที เลือดไหลออกจากศีรษะและแขนขาของเขา ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างกรีดร้องด้วยความตกใจและรีบวิ่งไปช่วย บางคนพยายามเรียกให้เขาตื่น แต่หนูสุขนอนนิ่งไม่ตอบสนอง แม่ของเขาที่ได้ยินข่าวรีบวิ่งมาจากร้านด้วยความตื่นตระหนก เธอร้องไห้และกอดร่างของลูกชาย พร้อมตะโกนขอความช่วยเหลือ ในสมัยนั้น การเรียกรถพยาบาล หรือการนำส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วยังไม่สะดวก และโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร ชาวบ้านบางคนเริ่มพูดกันว่าเด็กชายอาจไม่รอด เพราะอาการดูรุนแรงเกินกว่าที่จะช่วยได้ทัน ในขณะที่ความโกลาหลกำลังเกิดขึ้น มีศิษย์ของคุณแม่บุญเรือนคนหนึ่งชื่อป้าสมใจ ซึ่งบังเอิญอยู่ในเหตุการณ์ เธอเป็นแม่ค้าขายดอกไม้ใกล้วัด และรู้จักหนูสุขเป็นอย่างดี ป้าสมใจตัดสินใจวิ่งไปที่วัดสัมพันธวงศ์เพื่อขอความช่วยเหลือจากคุณแม่บุญเรือน เธอมาถึงกุฏิของท่านด้วยอาการหอบและร้องไห้ เล่าว่าคุณแม่ขาหนูสุขถูกรถชนที่หน้าตลาด อาการหนักมากลูกกลัวว่าเขาจะไม่รอด ขอคุณแม่เมตตาช่วยด้วยเถิด คุณแม่บุญเรือนฟังด้วยสีหน้าสงบ ท่านพยักหน้าและกล่าวว่าจงพาข้าไปที่เด็กน้อยนั้น คุณแม่บุญเรือนเดินตามป้าสมใจไปยังจุดเกิดเหตุ ซึ่งอยู่ห่างจากวัดเพียงไม่กี่ร้อยเมตร เมื่อมาถึงท่านพบฝูงชนที่กำลังมุงดูหนูสุขที่นอนนิ่งอยู่บนพื้น แม่ของเด็กชายยังคงร้องไห้และกอดลูกชายแน่น คุณแม่บุญเรือนเดินเข้าไปด้วยท่วงท่าสงบ ท่านขอให้ทุกคนถอยออกเพื่อให้มีพื้นที่ จากนั้นท่านนั่งลงข้างร่างของหนูสุข สายตาของท่านมองเด็กชายด้วยความเมตตาอย่างลึกซึ้ง ราวกับสามารถเห็นถึงชีวิตที่ยังคงเหลืออยู่ในร่างที่บอบช้ำนั้น คุณแม่บุญเรือนวางมือทั้งสองข้างลงบนหน้าผากและหน้าอกของหนูสุขอย่างนุ่มนวล ท่านหลับตาลงและเริ่มสวดมนต์ด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่เปี่ยมด้วยพลัง ศิษย์ที่เคยเห็นท่านในพิธีกรรมเล่าว่าบทสวดนี้เป็นบทที่ผสมผสานระหว่างบทพระปริตรและบทที่ท่านแต่งขึ้นเอง เพื่อเรียกจิตและปกป้องชีวิต ขณะที่ท่านสวด ชาวบ้านที่ยืนดูอยู่รู้สึกถึงความเงียบสงัดที่ประหลาด แม้แต่เสียงร้องไห้ของแม่หนูสุขก็ค่อยๆเบาลง ราวกับทุกคนถูกดึงเข้าสู่ความสงบของท่าน ขณะที่สวดคุณแม่บุญเรือนตั้นติ้งจิตจินธาตุขอให้พลังแห่งความเมตตาและบุญบารมีช่วยปกป้องชีวิตของเด็กชาย เธอจินตนาการถึงแสงสว่างที่แผ่ออกจากใจของเธอไปยังร่างของหนูสุข เพื่อช่วยให้จิตของเขากลับคืนสู่ร่างกาย ชาวบ้านบางคนเล่าว่าพวกเขาเห็นร่างของหนูสุขกระตุกเล็กน้อยในขณะที่ท่านสวด และสีหน้าของเด็กชายที่เคยซีดเผือดเริ่มมีเลือดฝาดขึ้นมา หลังจากสวดมนต์ประมาณสิบนาที คุณแม่บุญเรือนลืมตาขึ้นและกล่าวกับแม่ของหนูสุขว่า เด็กคนนี้ยังมีบุญอยู่ จงรีบพาเขาไปหาหมอและอย่าทิ้งความหวัง ในขณะนั้นหนูสุขเริ่มขยับตัวและส่งเสียงครางเบาๆ ชาวบ้านที่เห็นต่างตกตะลึงและพูดกันว่าเป็นปาฏิหาริย์ แม่ของหนูสุขร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ เธอก้มลงกราบคุณแม่บุญเรือนและขอบคุณท่านด้วยน้ำตานองหน้า ชาวบ้านช่วยกันนำหนูสุขไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียง โดยใช้รถสามล้อที่ผ่านมาพอดี แพทย์ที่โรงพยาบาลตรวจพบว่าเด็กชายมีบาดแผลที่ศีรษะและกระดูกแขนหัก แต่ที่น่าประหลาดใจคืออาการภายในของเขาไม่รุนแรงอย่างที่คาดไว้ แพทย์บอกว่าเด็กชายมีโอกาสรอดสูงหากได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที หลังจากการรักษาที่โรงพยาบาลเพียงสองสัปดาห์ หนูสุขฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เขากลับมาเดินได้และไม่มีอาการแทรกซ้อนร้ายแรง แม่ของเขานำหนูสุขกลับไปกราบคุณแม่บุญเรือนที่วัดสัมพันธวงศ์เพื่อขอบคุณ เธอนำข้าวสารผลไม้และดอกไม้ไปถวาย พร้อมกล่าวว่า คุณแม่ขา ถ้าไม่มีท่านลูกของข้าคงไม่รอด ข้าขอถวายตัวเป็นศิษย์และจะปฏิบัติธรรมตามคำสอนของท่าน หนูสุขเองก็ก้มลงกราบและเล่าว่าในขณะที่เขาหมดสติ เขารู้สึกเหมือนมีแสงสว่างอบอุ่นโอบล้อมเขา และได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ทำให้เขาอยากกลับคืนสู่ร่างกาย คุณแม่บุญเรือนยิ้มและกล่าวว่า ชีวิตของเจ้าได้คืนมาเพราะบุญและศรัทธาของเจ้าและมารดา จงรักษาความดีและใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ข่าวการช่วยเหลือหนูสุขแพร่กระจายไปในชุมชนบางรัก และย่านใกล้เคียงอย่างรวดเร็ว ผู้คนเริ่มเรียกเหตุการณ์นี้ว่า ปาฏิหาริย์แห่งพลังจิตของคุณแม่บุญเรือน และหลายคนเดินทางมาที่วัดเพื่อขอรับคำแนะนำ หรือขอให้ท่านช่วยเหลือในยามทุกข์ยาก บางคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าพวกเขารู้สึกถึงพลังงานที่สงบและศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่ท่านสวดมนต์ และเชื่อว่าพลังจิตของท่านสามารถดึงจิตวิญญาณของหนูสุขกลับคืนมาได้ เรื่องเล่านี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่การช่วยเหลือหนูสุข ในช่วงเวลาต่อมา มีผู้คนเล่าถึงกรณีอื่นๆ ที่คุณแม่บุญเรือนใช้พลังจิตเพื่อช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในภาวะวิกฤต เช่นการช่วยคนที่หมดสติจากการจมน้ำ หรือการปลอบประโลมจิตใจของผู้ที่สูญเสียด้วยการสวดมนต์และสัมผัส ทุกครั้งที่เรื่องเล่านี้ถูกเล่าต่อ ชื่อของคุณแม่บุญเรือนก็ถูกกล่าวถึงด้วยความเคารพและศรัทธา เรื่องต่อไป ศิลาน้ำและการรักษาโรคไต เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ในชุมชน ย่านเยาวราช มีชายวัยกลางคน ชื่อนายทองดีอายุราว สี่สิบห้า ปี เขาเป็นพ่อค้าขายผักในตลาดสดที่มีชีวิตเรียบง่าย แต่ในช่วงหนึ่งเขาเริ่มมีอาการป่วยที่รบกวนชีวิตประจำวัน เขารู้สึกปวดหน่วงที่บริเวณเอวทั้งสองข้าง ปัสสาวะขัดและมีสีขุ่น บางครั้งมีอาการบวมที่เท้าและใบหน้า นายทองดีไปพบหมอพื้นบ้านในชุมชน ซึ่งบอกว่าเขาอาจมีปัญหาที่ไต แต่ไม่มีใครสามารถรักษาเขาได้อย่างเต็มที่ นายทองดีตัดสินใจไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจอย่างละเอียด แพทย์วินิจฉัยว่าเขาป่วยด้วยโรคไตเรื้อรังในระยะเริ่มต้น ซึ่งในสมัยนั้นการรักษาโรคไตมีข้อจำกัดอย่างมาก การฟอกไตหรือการปลูกถ่ายไตยังไม่แพร่หลาย และยาที่มีอยู่ก็มีราคาแพงเกินกว่าที่ครอบครัวของนายทองดีจะจ่ายได้ อาการของเขาค่อยๆรุนแรงขึ้น เขาเริ่มอ่อนแอน้ำหนักลด และรู้สึกสิ้นหวังเพราะกลัวว่าจะไม่สามารถทำงานเลี้ยงครอบครัวได้อีกต่อไป วันหนึ่งลูกสาวของนายทองดี ซึ่งเป็นศิษย์ของคุณแม่บุญเรือน ได้ยินเรื่องราวการรักษาคนป่วยของท่านจากเพื่อนในวัด เธอจึงชวนบิดาไปกราบคุณแม่บุญเรือนที่วัดสัมพันธวงศ์เพื่อขอความช่วยเหลือนายทองดีลังเลในตอนแรก เพราะเขาไม่เคยเชื่อในเรื่องอภินิหาร แต่ด้วยความรักต่อลูกสาวและความหวังที่ริบหรี่ เขาตัดสินใจเดินทางไปพร้อมกับเธอ โดยนำดอกไม้ธูปเทียนและผลไม้เล็กน้อยไปถวายตามประเพณี เมื่อมาถึงกุฏิของคุณแม่บุญเรือน นายทองดีพบท่านนั่งอยู่ในท่าสมาธิ สวมชุดขาวสะอาดสีหน้าสงบและเปี่ยมด้วยความเมตตา เขาก้มลงกราบสามครั้ง และเล่าถึงอาการป่วยของตนด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ เขากล่าวว่า คุณแม่ครับลูกป่วยเป็นโรคไต แพทย์บอกว่ารักษายากลูกไม่มีเงินมาก และกลัวว่าจะทิ้งครอบครัวไว้โดยไม่มีคนดูแล ขอคุณแม่เมตตาช่วยลูกด้วยเถิด ขณะพูดเขาน้ำตาคลอด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง คุณแม่บุญเรือนมองนายทองดีด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง ราวกับสามารถเห็นความทุกข์ทั้งในกายและใจของเขา ท่านนิ่งเงียบครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า โรคในกายนี้ไม่ใช่สิ่งที่แก้ไขไม่ได้ หากเจ้ามีศรัทธาและจิตใจที่บริสุทธิ์ หนทางแห่งการเยียวยาจะปรากฏ จากนั้นท่านลุกขึ้นเดินไปหยิบก้อนหินขนาดก้อนเล็กๆสีเทาอ่อน จากชั้นไม้ข้างกุฏิ หินก้อนนี้เรียกว่าศิลาน้ำ ซึ่งเป็นหินที่พบในแหล่งน้ำธรรมชาติ และถูกนำมาใช้ในพิธีกรรมทางพุทธศาสนาในสมัยนั้น คุณแม่บุญเรือนนั่งลงในท่าสมาธิ ถือศิลาน้ำไว้ในมือทั้งสอง ท่านหลับตาลงและเริ่มสวดมนต์ด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่เปี่ยมด้วยพลัง ศิษย์ที่อยู่ใกล้ๆ เล่าว่าบทสวดของท่านเป็นบทที่ผสมผสานระหว่างบทพระปริตรและบทที่ท่านแต่งขึ้นเองเพื่ออธิษฐาน ขณะที่ท่านสวด นายทองดีรู้สึกถึงความสงบในใจอย่างประหลาด ราวกับความกังวลทั้งหมดค่อยๆจางหายไป หลังจากสวดมนต์เสร็จ คุณแม่บุญเรือนลืมตาขึ้นและมอบศิลาน้ำให้แก่นายทองดี พร้อมกับกล่าวว่าศิลานี้ข้าอธิษฐานให้แล้ว จงนำไปแช่ในน้ำสะอาดหนึ่งขันทุกคืน ดื่มน้ำนั้นวันละสามครั้ง เช้ากลางวันเย็น ครั้งละหนึ่งแก้วเล็ก ก่อนดื่มให้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ร่างกายแข็งแรง และสวดมนต์บทโพชฌงค์ปริตรเพื่อให้จิตสงบ ท่านยังแนะนำเพิ่มเติมว่าจงลดการกินอาหารรสเค็มและเนื้อสัตว์ พักผ่อนให้เพียงพอ และรักษาจิตใจให้ผ่องใสอย่าปล่อยให้ความกลัวครอบงำ คุณแม่บุญเรือนย้ำว่าการรักษาจะสำเร็จได้ต้องอาศัยทั้งกายและใจที่สมดุล นายทองดีรับศิลาน้ำด้วยความรู้สึกศรัทธา แม้ว่าในใจจะยังมีความสงสัยว่าหินก้อนเล็กๆ จะช่วยอะไรได้ แต่ความเมตตาและความมั่นใจในน้ำเสียงของท่าน ทำให้เขาตัดสินใจปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เมื่อกลับถึงบ้าน นายทองดีเริ่มทำตามคำแนะนำของท่านในคืนนั้น เขานำศิลาน้ำไปแช่ในขันน้ำสะอาด และในเช้าวันรุ่งขึ้นเขาตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ร่างกายหายจากโรคไต จากนั้นสวดบทโพชฌงค์ปริตรที่ลูกสาวช่วยสอนเขา แล้วดื่มน้ำจากขันหนึ่งแก้วเล็ก เขารู้สึกถึงความสดชื่นที่ไหลผ่านร่างกาย และความรู้สึกสงบที่แผ่ออกไปในใจ ในช่วงสามวันแรกเขายังคงมีอาการปวดเอว และปัสสาวะขัดอยู่บ้าง แต่เขาสังเกตว่าอาการบวมที่เท้าและใบหน้าลดลงเล็กน้อย หลังจากหนึ่งสัปดาห์ อาการปวดเอวของนายทองดีเริ่มบรรเทาลง ปัสสาวะของเขาค่อยๆใสขึ้น และเขารู้สึกมีพลังมากขึ้น เขายังคงดื่มน้ำที่แช่ศิลาน้ำวันละสามครั้ง พร้อมกับสวดมนต์และดูแลร่างกายตามคำแนะนำของท่าน ภายในหนึ่งเดือน นายทองดีรู้สึกว่าร่างกายของเขาแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาการบวมหายไป ปัสสาวะเป็นปกติ และเขาสามารถกลับไปทำงานที่ตลาดได้โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ด้วยความหวังที่เพิ่มขึ้น นายทองดีเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้ง แพทย์ประหลาดใจเมื่อพบว่าค่าการทำงานของไตของเขาดีขึ้นอย่างมาก ระดับของเสียในเลือดลดลง และไม่มีสัญญาณของการเสื่อมสภาพของไตที่รุนแรงขึ้น แพทย์ถามเขาว่าได้ทำอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากการกินยา นายทองดีเล่าถึงศิลาน้ำที่ได้รับจากคุณแม่บุญเรือน และการปฏิบัติตามคำแนะนำของท่าน แม้ว่าแพทย์จะไม่สามารถอธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่ก็ยอมรับว่าสภาพของเขาเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง นายทองดีรีบเดินทางกลับไปที่วัดสัมพันธวงศ์เพื่อกราบขอบคุณคุณแม่บุญเรือน เขานำข้าวสารผักสดและดอกไม้ไปถวาย พร้อมก้มลงกราบสามครั้งด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ เขากล่าวว่าคุณแม่ครับลูกหายจากโรคไตแล้ว ลูกเชื่อว่าศิลาน้ำที่ท่านอธิษฐาน ให้มีพลังศักดิ์สิทธิ์ ลูกขอถวายตัวเป็นศิษย์และจะปฏิบัติธรรมตามคำสอนของท่าน เรื่องต่อไป การสอนกรรมฐานและวิปัสสนา เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ในสมัยนั้นผู้คนจำนวนมากในกรุงเทพเผชิญกับความเครียดและความทุกข์ใจจากชีวิตที่เร่งรีบและความยากจน บางคนแสวงหาการปฏิบัติธรรมเพื่อหาความสงบในจิตใจ และวัดสัมพันธวงศ์กลายเป็นศูนย์กลางที่ผู้คนจากทุกสาขาอาชีพ เดินทางมาเพื่อขอคำแนะนำจากคุณแม่บุญเรือน ในชุมชนย่านบางรัก มีชายวัยกลางคนชื่อนายประหยัดอายุราว สี่สิบห้า ปี เขาเป็นพนักงานโรงงานผลิตเสื้อผ้าที่ทำงานหนัก และมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความกังวล นายประหยัดมีปัญหาครอบครัว ลูกชายคนโตติดการพนัน และภรรยาของเขามักทะเลาะกับเขาเรื่องเงิน เขาเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ ปวดหัวเรื้อรัง และรู้สึกว่าชีวิตของเขาตกอยู่ในความมืดมน เพื่อนร่วมงานที่เป็นศิษย์ของคุณแม่บุญเรือนแนะนำให้เขาไปที่วัดสัมพันธวงศ์เพื่อขอคำแนะนำจากท่าน โดยบอกว่าคุณแม่บุญเรือนสอนกรรมฐานให้คนทุกข์ใจหายได้ลื้อลองไปดู นายประหยัดตัดสินใจไปที่วัดในวันหยุดของเขา เขานำดอกไม้ธูปเทียนและผลไม้ไปถวายตามประเพณี เมื่อมาถึงกุฏิของคุณแม่บุญเรือน เขาก้มลงกราบสามครั้งและเล่าถึงความทุกข์ในใจด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา เขากล่าวว่า คุณแม่ครับลูกทุกข์ใจมาก ครอบครัวมีปัญหาลูกนอนไม่หลับและรู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีทางออก ขอคุณแม่เมตตาสอนลูกให้พ้นจากทุกข์นี้ด้วยเถิด คุณแม่บุญเรือนมองนายประหยัดด้วยสายตาที่เปี่ยม ด้วยความเมตตา ท่านยิ้มและกล่าวว่า ทุกข์ในใจนี้เกิดจากจิตที่วุ่นวาย หากเจ้ารู้จักฝึกจิตให้สงบทุกข์จะค่อยๆคลายไปข้าจะสอนวิธีฝึกกรรมฐานให้เจ้า คุณแม่บุญเรือนเริ่มต้นด้วยการสอนนายประหยัดถึงหลักการพื้นฐานของกรรมฐาน ท่านอธิบายว่ากรรมฐานคือการฝึกจิตให้ตั้งมั่นในสิ่งหนึ่ง เพื่อให้จิตสงบและเห็นความจริงของชีวิต ส่วนวิปัสสนาคือการพิจารณาความไม่เที่ยงของร่างกายและจิตใจ เพื่อปล่อยวางความยึดติด ท่านแนะนำให้เขาเริ่มด้วย อานาปานสติ หรือการกำหนดลมหายใจ ซึ่งเป็นวิธีที่เรียบง่ายและเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น คุณแม่บุญเรือนสอนนายประหยัดให้หาที่เงียบสงบในบ้าน นั่งในท่าสบายๆ โดยให้หลังตรงและผ่อนคลาย จากนั้นให้หลับตาลงและกำหนดจิตที่ลมหายใจ โดยสังเกตลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูกหรือที่ท้อง ท่านบอกว่าเมื่อหายใจเข้าจงรู้ว่าหายใจเข้า เมื่อหายใจออกจงรู้ว่าหายใจออก อย่าบังคับลมหายใจ จงปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ท่านยังแนะนำว่าหากจิตฟุ้งซ่านหรือนึกถึงความกังวล ให้ค่อยๆดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจโดยไม่โกรธตัวเอง เพื่อช่วยให้นายประหยัดมีสมาธิ คุณแม่บุญเรือนให้เขาสวดมนต์บทพุทโธ ในใจควบคู่กับการกำหนดลมหายใจ โดยสอนว่าเมื่อหายใจเข้าจงบริกรรม พุทในใจ เมื่อหายใจออกจงบริกรรม โธ ทำเช่นนี้ซ้ำๆจนจิตสงบ ท่านยังแนะนำให้เขาฝึกวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในตอนเช้าและก่อนนอน และเมื่อจิตเริ่มสงบ ให้พิจารณาความไม่เที่ยงของร่างกายและความทุกข์ในชีวิต เพื่อปล่อยวางความยึดติดในปัญหาครอบครัว ท่านกล่าวว่า ศีลเป็นรากฐานของจิตที่สงบ จงรักษาศีลห้าให้มั่น ละเว้นจากการทำร้ายผู้อื่น ทั้งกายวาจาและใจ และจงหมั่นทำบุญด้วยการให้ทานและช่วยเหลือผู้อื่น ท่านยังแนะนำให้เขาทำบุญอุทิศ ให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อลดความขัดแย้งในครอบครัว และสวดมนต์บทรัตนสูตรทุกคืนเพื่อปกป้องจิตใจจากความทุกข์ นายประหยัดรับคำสอนด้วยความศรัทธา และเริ่มปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านอย่างเคร่งครัด เขาจัดมุมเล็กๆในบ้านเป็นที่ฝึกกรรมฐาน และฝึกกำหนดลมหายใจพร้อมบริกรรมพุทโธทุกวัน ในช่วงแรกเขาพบว่าจิตของเขาฟุ้งซ่านและมักนึกถึงปัญหาครอบครัว แต่เมื่อฝึกต่อไป เขาเริ่มรู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆเกิดขึ้นในใจ หลังจากหนึ่งสัปดาห์ เขานอนหลับได้ดีขึ้น อาการปวดหัวลดลง และรู้สึกมีพลังมากขึ้นในการทำงาน คุณแม่บุญเรือนยังเชิญนายประหยัด ให้เข้าร่วมการปฏิบัติกรรมฐานที่วัดในวันพระ ซึ่งท่านจะนำศิษย์นั่งสมาธิและอธิบายหลักวิปัสสนาเพิ่มเติม ในวันหนึ่งท่านสอนว่าจงพิจารณาร่างกายว่าไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ความทุกข์ในครอบครัวก็เช่นกัน มันไม่จีรังจงปล่อยวางความยึดติดในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และมุ่งสร้างความดีในปัจจุบัน คำสอนนี้ทำให้นายประหยัดเริ่มเข้าใจว่าความทุกข์ใจของเขามาจากการยึดติดกับปัญหา และเมื่อเขาปล่อยวางความกังวลก็ค่อยๆลดลง ภายในหนึ่งเดือน นายประหยัดรู้สึกว่าจิตใจของเขาเบาสบายและมั่นคงขึ้น เขาเริ่มพูดคุยกับภรรยาด้วยความใจเย็น และพยายามให้คำแนะนำลูกชายด้วยความเมตตาแทนการตำหนิ ความสัมพันธ์ในครอบครัวค่อยๆดีขึ้น และลูกชายของเขาเริ่มลดการเล่นการพนันหลังจากเห็นพ่อเปลี่ยนไป นายประหยัดยังคงฝึกกรรมฐานทุกวัน และพบว่าจิตของเขาสงบ และมีสติมากขึ้นในการเผชิญหน้ากับปัญหาในชีวิต เอาละครับท่านผู้ฟังที่เคารพ หมดเวลาแล้ว ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านได้ หากว่าท่านชอบเนื้อหาในคลิปอย่าลืม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ